กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้ววันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องค่าไฟสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับโอ้ยวันนี้ผมเปียกรถตัวเลย
เชิญค่ะ อ้าวใครทำอาจารย์เปียกคะเนี่ย
เล่นสงกรานต์กับท้องฟ้า โอ้โหตกหนักจริงๆ
โอ้อาจารย์ค่ะ
ตกหนักวันนี้กำลังตัดต้นไม้เลยทีเดียวเลย
นะเล่นน้ำฝนซะเลยนะ
ถูพื้นไปด้วยเลยเปียกทั้งตัวดีไม่ต้องรดน้ำ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้มาคุยเรื่องค่าไฟฟ้านิดนึงเนื่องจากว่าที่บ้านผมเนี่ยติดโซลาร์เซลล์
ค่ะ
เป็นยกเป็นอุทาหรณ์นะครับยกเป็นอุทาหรณ์ปรากฏว่า เขามาเปลี่ยนมิเตอร์ให้เมื่อเดือนธันวามิเตอร์เป็นมิเตอร์ดิจิตอลผมติดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้พอปกติค่าไฟมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณพันนิดๆจาก 4,000 เหลือพันนิดๆ
ค่ะ
พอเดือนมกราก็ไม่มีอะไรพอเดือนกุมภาขึ้นไปเป็น 1,800 แล้วเดือนมีนาขึ้นไป
อือฮึ
2,800
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงก็ว่าโซลาร์เซลล์มันไม่น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยให้ช่างเขามาดูช่างก็บอกว่าไฟฟ้าน่าจะเปลี่ยนแปลงมิเตอร์อะไรหรือเปล่า
อืม
คือให้สังเกตนะครับใครที่ติดโซลาร์เซลล์และค่าไฟแพงขึ้นให้สังเกตดูอย่างนี้ครับว่าเขามาจดมิเตอร์วันไหนเมื่อก่อนเวลาเขาจดมิเตอร์ปั๊บเขาจะออกใบเลยนะครับใบเขาเรียก
ค่ะ
real time เลยพอจดปุ๊บกดปุ๊บเอาใบนั้นมาเสียบไว้หน้าบ้านเลยแต่ตอนนี้พอกดปุ๊บ
ค่ะ
พอตรวจปุ๊บเขาไม่กดอ่ะอีกอาทิตย์ถึงส่งมา มันคล้ายๆแบบเอาค่าไฟเก่ามาบวกกับเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่นี้ผมกำลังเช็คจำนวนไฟอยู่ซึ่งช่างเนี่ยเขาสามารถเช็คได้แล้วก็เดี๋ยวจะตามดูเวลาเขาจะมาจดมิเตอร์ก็ต้องถามว่าเลขมิเตอร์เท่าไหร่
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะตัวมิเตอร์มันเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าถ้าเอาไปทำมือเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงค่าไฟได้เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับค่าไฟที่มันเคยอยู่ที่ไม่เกิน 2,000 แล้วอยู่ๆขึ้นเป็น 2,800 ผมว่า
ค่ะ
มันมีอะไรผิดปกติใครอยู่การไฟฟ้าช่วยตอบด้วยกันแล้วกันแต่ให้สังเกตนะครับเพราะว่าช่างก็บอกว่าอดีตรองผู้ว่าอดีตผู้ว่าการจังหวัด สุพรรณบุรีก็โดนเหมือนกัน
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เลยฝากเป็นข้อสังเกตครับเอาละว่าของเราต่อ
ค่ะ วันนี้เริ่มที่คุณจิระค่ะอาจารย์ก็ดูข่าวเรื่องรถกระบะที่ขับชนคนเล่นน้ำสงกรานต์นะคะปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บกันเกือบ20คนเขาก็เลยสงสัยว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วจะดำเนินคดีเนี่ยนะคะคนเจ็บ 1คนก็ถือเป็น1กระทง
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะอาจารย์
เอาไม่ใช่ครับ กระทำกี่ครั้งครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวค่ะอาจารย์
คือถ้าวิ่งหน้าไปชนโครมแล้วเจ็บ 20 คนก็ครั้งเดียวแต่โทษก็หนักขึ้นโทษมากขึ้นศาลไม่รอแน่
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ถ้าชนหน้าครั้งหนึ่งแล้วถอยหลังชนอีกนั่นครั้งที่สองไปเดินหน้าอีกก็ครั้งที่สามชนแต่ละครั้งเป็นหนึ่งกรรมครับไม่ได้นับที่คนครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณสมบัตินะคะอยากจะทราบว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วเจ้าหน้าที่ได้ข้อสรุปว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยนะคะ จะถือว่าเป็นความผิดของเจ้าของบ้านหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเช่าบ้านแล้วถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยเขาสงสัยว่าเขาผู้เช่าหรือว่าเจ้าของบ้านตัวจริงจะต้องรับผิดชอบคะอาจารย์
เจ้าของครับ
อ๋อ
ผู้ต้องตรวจอุปกรณ์ผู้ต้องตรวจอุปกรณ์
ค่ะ
คือความประมาทอยู่ที่เจ้าของได้เปลี่ยนแปลงได้ชดได้ใช้บ้างหรือไม่
ค่ะ
ก็เท่านั้นครับผู้เช่าคงไม่เกี่ยวแต่ทีนี้พอพูดถึงไฟช็อตปั๊บแหมเป็นไฟไหม้วันก่อนราชบุรีใช่ไหมตอนเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยไฟไหม้บ้านโป่งเมืองราชบุรีแล้วต่อมาเนี่ยแผ่นดินไหวที่กาญจนบุรีกับกระบี่เอ๊ะทำไมหมอปลาช่างทายถูกเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> น่าสนใจ
ค่ะค่ะส่วนท่านต่อไปคุณชิดชนกเขาบอกว่าหลายวันก่อนเนี่ยได้ฟังอาจารย์แล้วก็อาจารย์พูดถึงศาลทุจริตว่าบ้านเราเนี่ยสงสัยต้องมีและต้องมีทุกจังหวัดด้วยคุณชิดชนกก็เลยสงสัยว่า นะก็ในแวดวงการเมืองก็เต็มไปด้วยการทุจริตแล้วศาล ทุจริตที่ว่านี้จะเกิดขึ้นในบ้านเราได้ยังไงคะอาจารย์
คือตอนนี้ศาลปราบปรามทุจริตมันมีทั้งหมด10ศาลมีส่วนกลางนะครับอยู่ตรงตลิ่งชันแล้วก็อีก9ภาคอยู่ตามจังหวัดใหญ่ๆก็ทำก็ศาลไม่ช้าละครับแต่มันช้าอยู่ที่ปปช.ครับปปช.
ค่ะ อ๋อ
นี่ช้าส่วนปปท.เนี่ยทำเร็วนะครับ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า ความล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าอธิบดีกรมอุทยานนะป่านนี้ยังไม่ถึงไหนเลย
ค่ะ
2-3 ปีแล้วก็ผมต้องบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตำรวจมีการล่อซื้อนะครับให้ตำรวจเขาทำไปเถอะ
ค่ะ
แล้วรายงานปปช.จะเร็วกว่าเพราะปปช.ในกระบวนการไต่สวนช้าและขั้นตอนสุดท้ายของปปช.เนี่ยต้องเข้าคณะกรรมการปปช.ซึ่งปกติมี9คน
ค่ะ
กว่าจะสรุปออกมาได้เนี่ยมันช้าครับเพราะฉะนั้น ศาลจะมากหรือน้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้กระบวนการยุติธรรมเดินได้เร็วขึ้นเท่านั้นแหละครับจะได้ผลมากกว่านี้ครับ
ค่ะส่วนท่านต่อไปคุณวัชระอันนี้ก็ยังต่อเนื่องจากเรื่องตึกสตงนะคะ <laughs> คือเขาบอกว่าเขามีความสงสัยอยู่อย่างค่ะอาจารย์ว่าราชการบ้านเรานะคะเวลาจะจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยดูมีระเบียบขั้นตอนอะไรต่างๆแบบเยอะพอสมควรแต่ทำไมของจริงเนี่ยสามารถทุจริตคดโกงกันเรียกว่าได้เกือบแทบจะทุกโครงการเลยอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ไอ้ระเบียบนี่ไว้สำหรับป้องกันคนโกงนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนไม่โกงเนี่ยไม่ต้องมีระเบียบอะไรมากมายแต่ทีนี้
ค่ะ
เราไปกำหนดระเบียบมากจนในที่สุดก็มีการ เปลี่ยนแปลงระเบียบอย่างเช่นผมเคยทำคดีปราบปรามทุจริตทางภาคอีสานอบต.แห่งหนึ่งจะซื้ออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็บอกต้องแจ้งให้กรมประชาสงเคราะห์ทราบเพื่อการประกาศในเรื่องของ e-auction ก็ปรากฏในรายงานเนี่ยมีแต่เป็นรายงานปลอม ไม่ได้ส่งไปประกาศนะครับคำว่าส่งแล้วแต่จริงไม่ได้ส่งทีนี้ในเรื่องของสตง.เองเนี่ย
ค่ะ
มันก็วันนี้ผมไม่อยากจะไปวิจารณ์อะไรหรอกแต่ว่ามันเริ่มออกมาเรื่อยๆนะครับเรื่องของการแก้แบบซึ่งผมพูดตั้งแต่วันแรกแล้วว่าตึกมันพังในหนึ่งทางการออกแบบสองการควบคุมงานสามการรับมอบงานตรงนั้นนะครับแล้ววันนี้มันก็ชัดขึ้นมาทีนี้ส่วนราชการเนี่ย ต่างคนต่างมองอย่างที่ลพบุรีนะผมเล่าให้ฟังนี่ที่ลพบุรีเนี่ยอยากจะได้อบต.แห่งหนึ่งอยากจะได้เทศบาลครับอยากจะได้รถตู้นั่งแบบสบายคือแบบเอายกตัวอย่างง่ายๆคือยกตัวอย่างฮุนไดรุ่นใหม่ นะครับแทนที่จะเปิดประกาศเนี่ยไม่ละแจ้ง บริษัทฮุนไดที่ลพบุรีฮุนไดที่สระบุรีฮุนไดที่นครราชสีมาให้มาประกาศแข่งขันแล้วมันจะแข่งขันยังไงนะครับราคามันเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรที่ราคามันเท่ากันและอยากได้สเปคกันไหนก็ระบุให้ชัดแล้วไปจัดซื้อจัดจ้างมันเลยไม่ต้องไปประมูลครับแต่ประมูลเมื่อไหร่มีใต้โต๊ะมีคนพร้อมโกงอยู่เสมอแหละครับ
ค่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆส่วนท่านต่อไปคุณมีนาค่ะอาจารย์ดูคลิปรถไปจอดกีดขวางใกล้จุดที่เป็นทางรถไฟแล้วก็ทำให้รถไฟเขาไม่สามารถผ่านไปได้นะก็ต้องใช้เวลากันพักใหญ่ทีเดียวนะคะก็เลยสงสัยว่าใครที่จอดรถแล้วแบบไปชิดติดทางรถไฟจนทำให้รถไฟเขามีปัญหาแบบนี้มีโทษมีความผิดอะไรไหมคะอาจารย์
มีแน่นอนครับถ้าไปกีดขวางทางรถไฟเนี่ยเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าทางรถไฟเนี่ยเป็นทางเอกกว่าทางถนนอีกนะเพราะรถไฟเขาขบวนยาวคนจำนวนมากเขาได้สิทธิ์ก่อนทีนี้ไปจอดขวางเนี่ยนั่นดีนะที่เขาไม่ชนนะถ้าเขาชนเขาก็ไปเลยนะรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้สิทธิ์ในการชนนะครับเพราะงั้นคนที่ไปจอดใกล้ๆเนี่ยผิดอยู่แล้วทีนี้แสดงว่าคนขับรถไฟนั้นยังใจดีนะ
ค่ะ
ถ้าคนขับรถไฟแบบเอาแต่ทางฉันก่อนแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ
นะคะ ชนเลยนะคะ
ชนเลย
ส่วนท่านสุดท้ายค่ะอาจารย์เขาบอกว่าคุณประกรณ์นะคะเขาบอกเดี๋ยวนี้บ้านเรานะเป็นสถานที่ที่คนต่างชาติมาหลอกคนต่างชาติด้วยกันหรือไม่ก็อุ้มคนต่างชาติประเทศเขาเองอะไรแบบนี้แต่มาก่อเหตุที่ประเทศไทยก็เลยสงสัยว่าแล้วกรณีแบบนี้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้เนี่ยนะคะคือต่างคนต่างเป็นต่างชาติทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะจะติดคุกบ้านเราขึ้นศาลบ้านเราหรือยังไงคะ
ขึ้นศาลบ้านเราครับกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยต้องรับโทษในบ้านเราครับ
อ๋อค่ะ
บ้านเราทั้งหมดแต่ว่าไอ้ที่คนต่างชาติชอบเข้ามาเนี่ยมันมีปัญหาที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่านี้คือมาจากฟรีวีซ่า
ค่ะค่ะ
ขนาดเราไปจีนเนี่ยเราต้องขอเข้าเมืองเขานะครับเสียค่าธรรมเนียมเรียบร้อยนะแต่ว่าเราเขามาเราเนี่ยไม่ต้องพาสปอร์ตเดินเข้ามาได้เลยครับ
ค่ะ นะวันนี้เติมมา6คำถามรวมกับของเดิมก็เป็น 364 คำถามแล้วค่ะอาจารย์
64ผมว่าแถวบ้านคุณสุนันท์ก็น่าจะตกนะเพราะผมตกแถว
น่าจะค่ะ ค่ะพอพระรามสองก็หนักอยู่ค่ะอาจารย์
โอเค เอ๊ะมันพระรามสองมันมีอะไรพังอีกหรือเปล่า
วันนี้ไม่มีแต่ว่ารถติดมากเพราะว่าฝนตกจนน้ำท่วมเลยค่ะอาจารย์แถวเซ็นทรัลมหาชัย
ผมดูข่าวดูใน TikTok บอกพังอีกแล้วมันสงสัยข่าวโม้จริงๆเลยวันนี้เชื่อไม่ค่อยได้เลย
ค่ะ นะคะข่าวปลอมเยอะนะ
ปลอมเยอะโอเคครับอ่ะคุณสุนันท์กลับบ้านปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด